ความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน เป็นพลังอันกล้าแข็งที่จะทำให้การปฏิบัติงานทุกอย่าง แม้ที่ลำบากยากยิ่ง บรรลุผลสำเร็จได้ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรม ห้า ข้ามเดือน แปด ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง กินหมูดิบ เป็นโรคหูดับ อาจถึงตายค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เป็นที่พูดถึงอย่างมาก อาจารย์วัย สี่สิบเก้า ปี จังหวัดพิษณุโลก ป่วยเป็นโรคไข้หูดับ เสียชีวิต หลังซื้อเนื้อหมูมาทำหมูกระทะ และพบว่าลงมือหั่นหมู ทั้งที่มือเป็นแผล กระทั่งเชื้อเข้าไปในกระแสเลือด จากการเฝ้าระวังสถานการณ์โรคไข้หูดับในประเทศไทย โดยกรมควบคุมโรค ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานพบผู้ป่วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เสียชีวิตไปถึง สิบเอ็ด คน และคาดว่ามีโอกาสจะพบผู้ป่วยโรคหูดับเพิ่มขึ้น เนื่องจากปัจจัยแวดล้อม และวัฒนธรรมการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รายการสยามานุสติวันนี้จะพาท่านผู้ฟังไปทำความรู้จักกับโรคไข้หูดับ อีกหนึ่งภัยร้ายที่เกิดจากการกินอาหารสุกๆดิบๆค่ะ โรคไข้หูดับเกิดจากเชื้อ สเตรปโตคอคคัสซูอิส ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะเยื่อหุ้มในสมอง การติดเชื้อในกระแสเลือดและการสูญเสียการได้ยิน สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คน จากการรับประทานเนื้อสัตว์ดิบ และการสัมผัสสัตว์ป่วย ทำให้เชื้อเข้าทางแผลตามร่างกาย โดยส่วนมากผู้ติดเชื้อมักจะมีอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงหมู ทำงานในโรงงานชำแหละหมู หรือผู้สัมผัสกับสารคัดหลั่งของหมู เช่น น้ำมูก น้ำลาย และผู้ที่มีความเสี่ยง ได้แก่ผู้จำหน่าย หรือผู้ที่รับประทานเนื้อหมูดิบ หรือสุกๆดิบๆ เช่น ลาบหมูดิบ หรือลู่ ที่มีการปนเปื้อนของเชื้อ พบได้ในทุกช่วงอายุ แต่โดยทั่วไปจะพบในผู้ใหญ่ และพบในเพศชายสูงกว่าเพศหญิง อาการและการก่อโรคไข้หูดับ ผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้ว ภายใน สาม วันจะมีอาการดังนี้ มีไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ปวดตามข้อ มีจ้ำเลือดตามตัว ตามผิวหนัง ซึม คอแข็ง ชัก มีการเปลี่ยนแปลงระดับความรู้สึก อีกทั้งยังนำไปสู่การเสียชีวิต จากภาวะ Toxic Shock Syndrome ผู้ป่วยบางรายที่ไม่เสียชีวิต ส่วนใหญ่จะพบความพิการตามมา เช่น สูญเสียการทรงตัว กล้ามเนื้ออ่อนแรง และสูญเสียการได้ยิน ถึงขั้นหูหนวก หรือเรียกว่าหูดับ ในรายที่มีอาการรุนแรง อาจจะถึงขั้นเสียชีวิต เนื่องมาจากการติดเชื้อในกระแสเลือด การป้องกันโรคไข้หูดับ หลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อหมูดิบ หรือสุกๆดิบๆ โดยเฉพาะเนื้อหมูที่ชำแหละกันเองในหมู่บ้านและนำมารับประทาน ซึ่งหมูดิบ เช่น ลาบ ลู่ หมูดิบ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีการใส่เลือดหมูดิบผสม หรือการปิ้งย่างไม่สุก ก่อนประกอบอาหารควรต้มด้วยอุณหภูมิตั้งแต่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นานอย่างน้อย สิบ นาที หรือต้มจนไม่มีสีแดง หากผู้ปรุงอาหารจากเนื้อหมูมีบาดแผลที่ผิวหนัง ต้องทำการปิดแผล และสวมถุงมือขณะปรุง หากมีการสัมผัสให้ล้างทำความสะอาดบาดแผลให้สะอาด สำหรับการเลือกซื้อเนื้อหมู ให้เลือกที่ไม่มีกลิ่นคาว สีคล้ำ เนื้อยุบ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบรับประทานอาหาร ประเภท ปิ้ง ย่าง ชาบู หมูกระทะ สุกี้ หรือจิ้มจุ่ม คงเคยชินกับการใช้ตะเกียบคีบหมูดิบลงหม้อ และนำตะเกียบนั้นคีบอาหารเข้าปาก รู้หรือไม่คะ พฤติกรรมแบบนี้อาจนำไปสู่อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เพราะเชื้อโรคหรือพยาธิต่างๆ จะติดมากับตะเกียบ หรือภาชนะมาสู่ร่างกาย ทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย รวมถึงความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หูดับด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เป็นวันที่ สองร้อยสิบ ของปี หรือวันที่ สองร้อยสิบเอ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันในปีนั้น วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์ที่เมืองพิษณุโลก วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อกระตุ้นให้สถาบันการศึกษา องค์กร หน่วยงาน ทั้งภาครัฐ เอกชน และชาวไทย ได้ตระหนักในความสำคัญของภาษาไทย ร่วมใจกันใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง และรักษาภาษาไทย อันเป็นภาษาประจำชาติ ไว้ให้งดงาม ยั่งยืนตลอดไป พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วยหากสยามมีอาลง ให้อยู่ ได้เลย เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้ายใครรุก ดาวแดนไทย ให้รบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้น เสียชีพไป